ลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องพี่มันลงมาอายแล้วบ่
จริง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 
ทรงคือสิ
ว่าเสียงอีกนิดไหม
ได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งข้ามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาดนอเป็นตาเอาไปไถหน้าซอยอีพอหน้าล้นหน้าลุ่มคือสีตุ้มดีเนาะ
อืม
ได้อายรูปหล่อมาเป็นผู้นอนฝันสิบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เห็นสิบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เห็น ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอยถือใจ บ่แม่นน้องเที่ยวหาไปผู้ชายได้ คุณกะดังสเปคน้อง
อ้าว อ้าว โอ้ย โอ้ย ชุนหัวของบ่าวอย่าทำบ่าวเลย โอ้ย ชุนหัวของบ่าว ชุนหัวของบ่าว อย่ากิกหัวเลย
ให้เขานั่งสิ
ชุนหัวของบ่าวนะ
เป็นหัวของบ่าว
โอ้ย
อิงฟ้า ไหนจ้า เออ เออดูทางไงทางยาว
มาดูเพลง เฮ้ย เอาพ่อปิดไหม โอ้นี่อย่าทำบ่าว ชุนหัวของบ่าว อุ้ย อุ้ย ชุนหัวของบ่าวดูดูดู อะอะ อ่ะเพลงจบแล้ว ชุนหัวของบ่าวเพลงจบแล้ว ชอบจริงๆเลยกับเพลง
อืม
เออ กระทูดของฉันเป็นเพื่อนของฉัน อาดิจ้าเหรอโอ้โอ้ โอ้ยอย่าทำบาว อาทุนหัวของบ่าว ทุนหัวของบ่าว ทุนหัวของบ่าว อุ้ย สนใจเพลงมากกว่า
สนใจเพลงด้วยอยากเล่นหัวพ่อด้วย ติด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  อืม
ไม่ต้องกลัวพ่อไม่กลัวแล้ว จริงจริงจริง
เออ
ไม่จริง จริงจริง
เออตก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 
ไอ้ทางโน้น
ว่าแล้วเชียวที่นอนที่ตก
เฮ้ยเขาเขาเล่นอยู่ทางนี้ล่ะ เฮ้ย
จ้า ถ่ายไปให้แม่จ้าดูนะ นะ จ้า มองหามองหาจ้า
แม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉัน แม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉัน
<laughs>
แม่ตุ๊ดของฉัน สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีจ้าแฟนสวัสดีค่ะจ้า
แม่จ้าของอ้าไม่ใช่ แม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉัน ไหนแม่ตุ๊ดไหนแม่ตุ๊ดไหนแม่ตุ๊ดแม่ตุ๊ดของฉันแม่ตุ๊ดของฉันเอ๊ะ
ยิ้ม
แม่ตุ๊ดของฉัน แม่ตุ๊ดของ แม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉันแม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉันแม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉัน
เออ
แม่ตุ๊ดของฉันนั่นเป็นเพื่อนของฉัน ดิฉันแม่ตุ๊ดหน่อยไม่ใช่ดิฉันแม่จ้าก่อน
สวัสดีค่ะแม่จ้ากับเอาจ้าก่อน
สวัสดีจ้าเนี่ย
แม่จ้าเอาจ้า
แม่ตุ๊ด ที่แม่นะ
แม่จ้าเอาจ้าอิงฟ้าคิดถึงนะคะ
แม่ตุ๊ดของฉันนั้นเป็นเพื่อนของฉันอาดิจ้า
สวัสดีค่ะ
แม่ตุ๊ดของฉัน นั้นเป็นเพื่อนของฉัน
นั่งสิแม่จ้าจะได้รู้ว่าอิงฟ้านั่งไปแล้วลูกอ่ะนั่งสิ
เอ
นั่งสิ
อใช่นั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
แม่ตุ๊ดของฉันนั้นเป็นเพื่อนของฉัน แม่ตุ๊ดของฉันนั้นเป็นเพื่อนของฉัน เอาตรงนี้ตรงนี้เอามาตรงนี้นี่นี่เอามา นี่นี่นี่ แม่ตุ๊ดของฉันนั้นเป็นเพื่อนของฉันแม่ตุ๊ดของฉันอย่าเบี้ยวขาเบี้ยวขาแล้วก็ล้มอีกนะ แม่ตุ๊ดของฉันนั้นเป็นเพื่อนของฉัน แม่ตุ๊ด เต้
ตึง
แม่ตุ๊ดแม่ตุ๊ด
ตึง
ดูนะดู
อืม
ดูเลยนะ ไอเลยนอนลง
มีที่นอนพ่อกับลูก มีที่นอนแม่
คนละชั้นกัน
คนละชนชั้น
ตุ๊ดขังฉันนั้นไม่ได้ อุ้ย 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 ไอ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา อ่ะมือแขนเอาขึ้นมา ขึ้นมา อ่ะ เอาแขนมาเอานิ้วมาเอามือมา อุ้ย อุ้ย เอาพ่อนวดนอนก่อนพ่อนวดให้นอนก่อน นอนก่อนแล้วพ่อนวดให้อ่ะนวดอ่ะนวดนวดอ่ะนวดนวดนวดอ่ะนวดนวดนวดอ่ะนอนดีๆอ่ะนวดนวดนวด นวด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 หน้าตาคนสบายเอ้าโอ้แข็งแรงเอ้าขึ้นมาอื้อ้
โอ
จึง
โอ้ขึ้นได้
นวดเอาไหมเอาไหมเอาไหมอีกทีนึงหนึ่งสอง
อุ๊ยไม่เจ็บท้องเหรอ
เจ็บก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เอาขึ้นมาหนึ่งนวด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 
เอาขึ้นมาลูก
อ่ะหนึ่งสองสามเอาขึ้นมาเอาซิทอัพหน่อยหนึ่ง
ซิทอัพ
สองสามเอาเออ
อู้อู้ <laughs> เก่งจับมือหน่อย นะขึ้นลูก เจ็บแน่เลยท้องน้อย เจ็บกล้ามท้องแน่เลยลูก
พอแล้วพอก่อนพอก่อน
พ่อนะพ่อ
พอแล้วก็เลยก็จะได้เปิดเพลง